วันนี้จะมาทดลองขัดหม้อเป็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวค่ะ หม้อดำมากๆเลย น่าจะซื้อมานานแล้วและก็ไม่เคยผ่านการขัดมาก่อน วันนี้จะมาทดลองน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ น้ำยาอเนกประสงค์ที่ได้มานี้ มีมานานมากแล้วนะคะ แต่ไม่เคยขัดกับหม้อที่ดำมากขนาดนี้ วันนี้ก็เลยมาทดลองขัดให้ดูค่ะ ใช้แรงขัด และใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ ลักษณะเป็นเนื้อครีมค่ะ และไม่มีกลิ่นฉุน ไม่มีสารออกฤทธิ์เป็นกรด จึงไม่ทำให้ผิวหนังระคายเคือง สังเกตพี่ตีใช้มือไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะ ในเมื่อเป็นครีมอเนกประสงค์ ส่วนตัวเอามาใช้ทำความสะอาดพวกเตาแก๊ส เตาปิ้งย่าง ทำความสะอาดง่ายและได้ผลด้วยนะ ด้วยที่หม้อนึ่งข้าวเหนียวมีความดำและหนา ใช้เวลาในการขัดนาน อยากใช้ดูบ้าง พิกัดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ